สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ Weekly Love Reading ประจำวันที่ 31 สิงหาคมถึงวันที่ 6 กันยายนค่ะ เดือนกันยาแล้วค่ะ คลิปนี้ขอให้เป็นคำแนะนำที่ดีสำหรับใครที่กำลังคิดถึงใครบางคนอยู่ หรือยังรู้สึกว่ามีบางความสัมพันธ์ผูกพันกับใจเราแล้วเราอยากได้คำแนะนำที่ดีเพื่อเอาไปปรับประยุกต์ใช้ภายในอาทิตย์นี้ค่ะ ขอให้หน้าไพ่สื่อสารออกมาอย่างชัดเจนและเหมาะสมสำหรับทุกๆคนเพื่อเอาไปปรับประยุกต์จริงๆค่ะ แต่เหมือนเดิมพลังงานเป็นเพียงแค่กระแสค่ะ ทุกๆอย่างที่ป่านกำลังจะเปิดขึ้นมาเจอผ่านหน้าไพ่อาจจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นอยู่ หรือว่ายังไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ หากใครที่รู้สึกว่านี่ไม่ใช่สารของเราฝากทิ้งสารนี้เอาไว้ให้ได้เจอกับเจ้าของค่ะ ส่วนตัวเราจะไปดูคลิปย้อนหลังอื่นๆ หรือในอนาคตข้างหน้าค่อยกลับมาดูคลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อไหร่ที่ถูกดึงดูดให้เจอกับคลิปไหน มักจะมีสารที่ใช่และถูกต้องสำหรับเราอยู่ในคลิปนั้นเสมอค่ะ ป่านใช้ Healing Light Tarot ค่ะ สำหรับใครที่สงสัยว่าพลังงานของเดือนนี้จะเป็นยังไงฝากติดตามกันในคลิปประจำเดือนนี้ที่กำลังจะโพสต์ต่อๆกันมาด้วยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นที่โพสต์ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มี Virgo Season ค่ะ ช่วงที่พลังงานอยู่กับราศีกันเนาะ แล้วก็มีพลังงานคนโสด เรื่องราวของความรักในเดือนนี้ แล้วก็เรื่องทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการดูแลตัวเองในเดือนนี้ แต่สำหรับคลิปนี้ค่ะ ลองมาดูสำหรับอาทิตย์นี้กันดีกว่า Weekly Love Reading ค่ะ Seven of Wands กลับหัวค่ะ เป็นพลังงานแรกที่ เปิดขึ้นมาเจอ King of Pentacles ค่ะ Four of Pentacles The Tower Three of Cups Judgment กลับหัว แล้วก็ ขอเรียงแบบนี้ละกันค่ะ เราได้ไพ่คู่กันนั่นก็คือ Queen of Pentacles กับ King of Pentacles แน่นอนว่าเวลาทำงานอ่านเรื่องความรักเนาะ ป่านมักจะพูดว่าถ้ามีคู่ King กับ Queen ในหน้าไพ่ขึ้นคู่กันนะคะ Connection ความสัมพันธ์คนนี้ที่เราคิดถึงอยู่ อาจจะเป็นคนที่เหมาะสมและดีต่อใจของเราจริงๆค่ะ แต่ภายในอาทิตย์นี้สิ่งที่เกิดขึ้นได้และน่ากลัวมากคือความคิดของผู้ชมของป่านทุกๆคนเอง คิดในมุมไหนได้บ้าง ไม่รู้เลยว่าเขาหายไปทำอะไรอยู่ เขาก็จะคิดถึงเราไหมนะ หรือที่เขาเงียบไปเขาไม่สนใจเราแล้วหรือเปล่า เขาไปดูมีชีวิตของเขาสนุกสนานแล้วลืม ความสำคัญของเราไปเลยไหมนะ ทุกๆอย่างที่เราคิดเล็กคิดน้อยตรงนี้อะค่ะ กับการที่เขาหายไปหรือกับการที่เขาให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นมากกว่า ความสำคัญของผู้ชมของป่าน หรือความสำคัญของ connection ที่เกิดขึ้นระหว่างเรากับคนที่เราคิดถึงอยู่ เราคิดเยอะเกินไปในอาทิตย์นี้จริงๆค่ะ สิ่งที่ขึ้นมาแต่ต้นเลยคือ Seven of Wands กลับหัว ปล่อยทุกๆความคิดมาก ปล่อยทุกๆความรู้สึกเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะเหมือนงอแง ที่เราอาจจะเหมือนงอนว่าแบบทำไมเขาดูให้โอกาสกับคนอื่น ให้โอกาสกับการงาน แล้วลืมคิดถึงเรา แล้วลืมดูแลเรา จังเลย เมื่อไหร่ที่เราปล่อยความคิดมากของเราตรงนี้ได้ เราจะเริ่มเห็นความเป็นจริงว่าแบบ อ๋อ เขาพยายามทำอะไรอยู่ในชีวิต หน้าฉากตอนนี้หรือในอาทิตย์นี้เป็นช่วงเวลาของ Pentacle อะค่ะ ช่วงเวลาของการที่เราสร้างงานสร้างเงินของตัวเราเอง ตัวของอีกคนนึงที่เราคิดถึงก็เหมือนกัน เขาก็อยากจะสร้างงานสร้างเงินอยู่ เขาอยู่ในโมเมนต์ของการเก็บสะสมความมั่นคง อย่างเช่น อยากจะเปลี่ยนงาน หรืออยากจะทำให้ตัวเองได้รายได้มากขึ้น หรืออยากจะมีทรัพย์สินเป็นของตัวเราเอง มีเงินเก็บเป็นของตัวเขาเองก่อน คนเป็น King of Pentacle อะค่ะ คือคนที่อยากจะมีความมั่นคงทางด้านหน้าที่ทางด้านการใช้ชีวิต สถานะส่วนตัวมากๆ มีโอกาสที่เขาอาจจะอยากใช้เงินก้อนใหญ่ในอนาคต หรือมีโอกาสที่เขารู้ว่าเดี๋ยวเรากับเขา ถ้าหากว่าพลังงานตรงนี้เราเป็นคู่กันจริงๆอะเนาะ เดี๋ยวเรากับเขามีโอกาสจะต้องใช้เงินจำนวนมากในอนาคต เขาอยากจะเก็บเงินก้อนนึงเพื่อเอาไว้ลงทุนตรงนั้น หรือเพื่อเอาไว้ใช้อะไรสักอย่างนึง ที่มันเกี่ยวข้องกับเราอะค่ะ ประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นไปเตรียมงานใหญ่ในอนาคตข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นเอาไว้ใช้จับจ่ายส่วนตัวกับเราไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย แต่แล้วเขารู้สึกว่าณเดือนนี้เป็นช่วงของการเก็บเงินก่อน เพื่อให้สบายในอนาคตข้างหน้า เพื่อให้ได้เอาไปใช้ในอนาคตข้างหน้าจริงๆ แต่ตัวเราเองเนี่ยแหละ เริ่มรู้สึกระแคะระคาย ใช่คำนี้ไหม เริ่มมีความรู้สึกว่ามันมีความลับอะไรหรือเปล่า เริ่มรู้สึกว่าเขานิ่งไป เขาเครียดเกินไปเพราะเรื่องอย่างอื่นหรือเปล่าที่ไม่ใช่เรื่องของการสร้างตัวของเขาเอง เขาไปมีคนที่แอบคุยไหม เขาแอบไปเจอเพื่อนแล้วเขาไปสนุกสนานแล้วลืมเราไหม หรือเขาจะแอบแบ่งใจไปให้กับคนอื่นไหม ตรงนี้คือความคิดมากที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่พลังงานของ Seven of Wands อย่างที่ป่านเห็นแล้ว แล้วเมื่อไหร่ที่เราคิดในมุมที่มันไม่ได้ตรงกับที่เขารู้สึกจริงๆ แล้วเราเริ่มทำให้เขาระแคะระคายเหมือนกัน เราเริ่มทำให้เขา หงุดหงิดเหมือนกันว่าทำไมเราถึงคิดในมุมนี้ ทำไมเราถึงไม่ไว้ใจเขา ไม่ให้โอกาสเขาใช้ชีวิตส่วนตัวของเขาอย่างที่เขาอยากใช้บ้าง มันเลยมีพลังงานของ The Tower เข้ามา สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้อนาคตข้างหน้าคือการทะเลาะกันจริงๆ การไม่เข้าใจจริงๆว่าเขาก็พยายามทำเพื่อเราอยู่ แล้วเราก็มัวแต่ไปคิดว่ามันต้องมีความลับ มันต้องมีอะไรที่แบบเขาปิดบังเราแน่ๆเลยที่ เหมือนแบบจะกันเราไม่ให้เรารู้เรื่อง หรือเขาพยายามจะทำเซอร์ไพรส์อะไรสักอย่างให้เรานึงให้เราอยู่แต่เราคิดว่าเขาไปทำในทิศทางอื่นอะที่มันไม่ตรงกับใจเรา ระวังพลังงานของ The Tower ค่ะ ทุกๆอย่างถูกคุมด้วยไพ่ใหญ่มากๆ ไม่ว่าจะเป็น The Tower หรือ Judgment กลับหัว ระวังความคิดของตัวเราเองที่กำลังจะสร้างสถานการณ์ บทสนทนาหรืออะไรบางอย่างที่มันจะทำให้เรากับคนที่เราคิดถึงอยู่ เหมือนยิ่งไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน เหมือนยิ่งนอยใส่กันและกัน มันมีสามถ้วยขึ้นมา แล้วมันเป็นพลังงานที่คุมหน้าไพ่ตรงนี้แล้วทำให้ป่านรู้ว่าต่างคนต่างอยากมีความสุขอะบางทีการอยู่ใกล้กันเกินไป หรือมีพลังงานที่คล้ายกันเกินไป มันก็อาจจะทำให้มีความอึดอัดซึ่งกันและกันได้บ้าง เหมือนคนที่เหมือนกันมากๆอะบางทีเรายังหงุดหงิดตัวเราเองเลยอะประมาณนี้ค่ะ ให้เขามีโอกาสได้ใช้ชีวิต กับเพื่อนเขากับสิ่งที่เขาทำส่วนตัวคนเดียวแล้วมีความสุข ตัวเราเองก็เหมือนกันค่ะ ผู้ชมทุกคนให้โอกาสตัวเองเพื่ออยู่กับตัวเราเองอยู่กับกลุ่มเพื่อนของเรา ไม่ต้องยึดติดกับ King of Pentacles หรือคนที่เราคิดถึงอยู่ ตั้งแต่ที่ป่านเริ่มเปิดไพ่ของคลิปนี้ขึ้นมานิดนึงค่ะ เมื่อไหร่ที่ต่างคนต่างมีเวลาส่วนตัวของตัวเอง เราจะรู้ความสำคัญของพื้นที่ที่เราได้มาใช้ร่วมกัน หรือทุกๆ ครั้งที่เราได้โทรหากัน หรือมีโอกาสได้คุยกันมันจะมีความพิเศษกว่าอะไรบางอย่าง หรือใครบางคนที่พยายามยื้อขอให้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา ขอให้อยู่ใกล้กันตลอดเวลา มันยิ่งจะน่าเบื่อซะมากกว่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เพราะว่าหลังสำรับเรายังได้เป็น Four of Wands กลับหัวค่ะ เรายังอยู่ในขั้นที่อาจจะดูใจกับเขาหรืออาจจะ เพิ่งคุยกันได้ไม่นาน หรือถ้าเป็นคนที่รู้จักกันมานานแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างเรามันยังไม่มั่นคงในขนาดที่ เราจะทำอะไรก็ได้แล้วเขาจะยอมรับเราได้อย่าง 100%น่ะ มันยังเป็นโหมดของการเรียนรู้ซึ่งกันและกันอยู่ มันยังมีความไม่มั่นคงของความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ ถ้าหากว่าเรายิ่งแสดงจุดที่ไม่น่ารัก หรือแสดงออกความคิดของเราในมุมที่ เราคิดว่าเขาต้องคิดแบบนี้ แต่เอาเข้าจริงแล้วเขาไม่ได้คิดน่ะ มันยิ่งจะทำให้เกิดการสั่นคลอนของความรู้สึกของความสัมพันธ์นี้ไปได้เรื่อยๆในอนาคตจนอาจจะเกิดการทะเลาะ จนอาจจะเกิดการแยกย้าย แยกทาง หรือต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของตัวเองสักพักหนึ่ง ก่อนในอนาคตข้างหน้าจริงๆค่ะFYI หรือโน้ตเอาไว้ให้กับทุกๆคนนิดนึงสำหรับทุกๆคลิปที่ป่านทำใน Love Reading อะค่ะ ในข้อมูลมันถูกเขียนเอาไว้อยู่แล้วว่ามันขอให้เป็นพลังงานของคู่ที่ดีของ Soulmate ของ Twin Flame หรือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเรา เพราะฉะนั้น เป็นไปได้สูงมากว่าพลังงานอาจจะไม่ตรงกับทุกๆคนที่ได้มาฟังคลิปนี้ค่ะ ลองปรับประยุกต์ให้เหมาะสมสำหรับตัวเราเองเนาะ เพราะว่าหลังจากที่เราเจอ Four of กลับหัว Four of Wands กลับหัวค่ะ หลังจากนั้นมันมี King of Cup กลับหัวอ่ะผิดด้าน King of Cup กลับหัว แล้วก็ King of Swords กลับหัวอยู่ในหลังสำรับอะแปลว่า มีผู้คนมากมายหรือเรากำลังอยากจะลองดูใจกับคนหลายๆคน หรือเรารู้สึกว่าเรายังเลือกไม่ถูก หรือเรายังมองไม่เห็นจริงๆว่าใครคือคนที่ใช่ คนที่ใช่ เอาเข้าจริงสำหรับเราตอนนี้คือคนที่ใส่ใจกับการ ดูแลชีวิตเขามากๆอะค่ะ และในโอกาสเดียวกัน เมื่อไหร่ที่เราเป็นพลังงานที่ตรงกันข้ามกัน หรือสะท้อนพลังงานกัน เราก็ควรจะดูแลตัวเราเองมากๆ ดึงใจออกห่าง คนที่ใช่ที่สุดสำหรับเราหน่อยนึง หรือดูแลตัวเราเองหน่อยนึง เดี๋ยวเราจะเห็นเองว่าคนที่ใช่ที่สุดของเราคือใคร เพราะตอนนี้อาจจะมีหลายคนเข้ามาอยากทำความรู้จักเรา มีหลายๆคนเคยรู้สึกว่าแอบชอบกับเราหรือแอบกิ๊กกันเอาไว้แต่เริ่มหายไป บางทีเรายังผูกใจอยู่กับคนเดิมๆเหล่านั้นนะคะ โดยที่เราไม่ได้ทันมองว่ามี King of Pentacles หรือพลังงานที่เหมาะสมกับเราที่สุดหรือคู่ที่เป็นคู่แท้ <coughs> ถึงกับขั้นสำลัก คู่ที่เป็นคู่แท้ คู่ที่ อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวไปคู่กับเราอะ อยู่ใกล้พลังงานเรามากๆแล้ว ป่านพูดไปใน Virgo Season แล้วว่าพลังงานของ Soulmate ชัดมากๆในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้อะค่ะ อาจจะทำให้เรากำลังได้เจอกับ Soulmate หรือคู่ที่แท้ที่ จะช่วยพัฒนาตัวเราในทุกๆด้านไปพร้อมๆกับเราในเดือนนี้หรือในช่วงพลังงานนี้แล้วจริงๆก็ได้ แต่เราต้องอย่าคิดเล็กคิดน้อยอะค่ะ เมื่อเขาจะเข้ามามันจะเข้ามาเอง หรือเมื่อมันจะใช่มันจะใช่เอง เมื่อการกระทำเขาชัดเจน มันจะชัดเจนเอง เราไม่ต้องไปพยายามเหมือนเป็นนักสืบอะว่าแบบช่วงนี้หายไปเที่ยวกับเพื่อนไม่คิดถึงฉันแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย ยิ่งเราพยายามจุกจิกมากเท่าไหร่อะค่ะ พลังงานของมัสคูลีนหรือพลังงานของฝั่งผู้ชายจ๋าๆ ไม่ชอบอะไรที่มันจุกจิกหรือเหมือนจะเป็นการปิดกั้นอิสระของตัวเขาอยู่แล้วอะเราก็ต้องมีอิสระของตัวเรา บางทีเรายังไม่อยากให้ใครมาเหมือนแบบว่าเป็นห่วงเราเยอะขนาดนั้นเลยอะค่ะ กับคนเนี้ยที่เรากำลังจะเจอหรือคู่ที่ใช่สำหรับเรามากๆ ก็ต้องให้อิสระของเขาเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมา Lover Oracle ค่ะ มี 444 รู้สึกถึง 444 นิดนึงค่ะ 444 พูดถึงในเรื่องของความมั่นคงที่สุดสำหรับเราเนี่ยแหละ เดือนนี้ดูค่อนข้างวิ่งมาถึง คู่ที่ใช่ งานที่ใช่ การใช้ชีวิตที่ใช่สำหรับทุกๆคนที่ได้ฟังคลิปนี้อยู่จริงๆค่ะ Getting to know each other as you reveal your innermost self to each other, your bond deepens. ป่านพูดถึงการมีโอกาสได้ทำความรู้จักกับคนใหม่ หรือการที่เราแสดงออกตัวตนที่เราเป็นเราให้กับคนอื่น รู้จักเราดีขึ้น เดือนนี้อาทิตย์นี้มีโอกาสของการ เจอคนที่ใช่ทำความรู้จักกัน หรือถ้าเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว ก็ได้รู้จักกันดีมากยิ่งขึ้น ว่าที่แท้จริงแล้วเราเป็นใคร แต่ก่อนอาจจะรู้จักกันแค่ผิวเผิน แต่ก่อนอาจจะเคยงอแงใส่เขา เนื่องจากว่าเคยห่วงมาก เคยกลัวไม่มีใครมากเลยแสดงตัวตนที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราออกไป เดือนนี้เป็นตัวเองค่ะ แล้วเขาจะเห็นว่า อ๋อ ตัวตนที่แท้จริงของเราก็ถูกใจเขานี่หว่า ไม่ใช่ในมุมที่เราเคยแสดงออกให้เขาเห็น แล้วมันทำให้เขาเครียด มันทำให้เขาถอยเนาะ Lover Oracle ค่ะ Reflection ค่ะ Give each other some space at the moment. Trust and have faith that all will work out for the best. สรุปได้ว่าถ้าหากว่าเรายังให้ความสำคัญสำหรับใครบางคนมากๆจริงๆ ให้ พื้นที่ส่วนตัวของเขาค่ะ ให้เขาไปเก็บเงิน ให้เขาไปได้อยู่กับเพื่อนเขา ให้ได้เขาไปใช้ชีวิต แล้วเขาจะนึกถึงเรา แต่ถ้าหากว่าเรายังเป็นคนที่ โสดอยู่จริงๆ ไม่เห็นทีท่าเลยว่าจะเจอกับใครในช่วงนี้จริงๆ ใช้เวลากับตัวเราค่ะ ไม่ต้องไปยึดติด ไม่ต้องไปคิดมากว่าเมื่อไหร่จะมีคนเข้ามา เมื่อไหร่จะเจอใครอีก ทำงานมีแต่เพศเดียวกันไม่เห็นจะเจอใครเลย เมื่อไหร่ที่เราคิดมาก มันคือการหยุด โฟลว์ของพลังงาน หรือการหยุดความเป็นไปได้ของคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตเรา เมื่อเราเป็นถึง Queen of Pentacles อะค่ะ แข็งแกร่งทางด้านสิ่งที่ต้องสร้าง การงาน การเงิน การใช้ชีวิตของตัวเรา คู่เราแข็งแกร่งทางด้านการเงินเหมือนกัน มีโอกาสได้กลับมาเจอกันจริงๆ เพราะว่าเป็นภาพสะท้อนซึ่งกันและกันจริงๆค่ะ แต่คู่คนนี้อาจจะต้องให้เวลา ตัวเราเองในการได้พบเจอกับเขาในอนาคต หรือถ้าเป็นใครที่เคยเจอกันมาแล้วก็ให้โอกาสเขาไปเติบโตแล้วกลับมาเจอเราในอนาคต ในอาทิตย์หน้าในเดือนนี้ในปลายเดือนนี้จริงๆค่ะสำหรับอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ของการไม่คิดมากก่อน ไม่ตัดสินไปเอง ไม่รู้สึกไปเองก่อนว่าเขาต้องไม่เลือกเรา เขาต้องอย่างนั้นอย่างนี้ แต่มาโฟกัสที่ตัวเราก่อนค่ะ เพราะว่าเรามีคู่ที่ดีที่สุดของตัวเราอยู่กับเราเสมอ นั่นก็คือตัวเราเอง แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งของพลังงานเขาค่ะ ป่านเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกับป่านได้เสมอเลยค่ะ ใครสนใจให้อ่านพลังงานส่วนตัวผ่านไพ่ tarot ให้ วิธีการและข้อมูลอยู่ใน description box ค่ะ คุยกันที่เพจ 6.16 AM ได้เลยค่ะ ไว้เจอกันในคลิปอื่นๆค่ะ บ๊ายบาย